สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบ้าดำครับ
ยกขัวมาค่ะ ยกขัวมาพี่คือเก่านะค่ะ มาสูบหนองป่าบกแล้วพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำเช้านี่ล่ะสาวเฉิ่มจะพาพี่น้องลุยเก็บป่าแล้วมือเนี่ยค่ะแต่ว่าอุปสรรคของเขาปีนี้โอ้
อุ้มเบน
อุ้มเบนใหญ่ขึ้นท่วมคุ้มสาเหมือนเลยค่ะบ่รู้ว่าจะเอาป่าจังใดพี่น้องเดี๋ยวต้องมาล้อรุ่นกันสาวเฉิ่มกับสาวหมวยกับทีมงานนี่แหละก็สิซอยกันจกหาป่าเนาะพี่น้องในใบเบนค่ะหลายหลายเด้อค่ะต้นไม้เด้อค่ะป่ายังไม่เห็น นี่ตั้งหมอแล้วมื้อนี่เมื่อคืนนี่บ้าวไปเอามันก็ไปจับมาว่าพากันกินป่าสดๆอยู่นี่เนาะค่ะเพราะว่า
หาปลา
กินแตะป่าเพราะว่าหาปลาก็เลยได้ปลาคอใหญ่มาค่ะ2 ตัว ก็เลยสิแกงใส่ผักกาดซ้อมเซฟๆแกงแบบพื้นบ้านเขาเลยนะค่ะแกงรุ่นหลาวใส่บักกอก นี่ แกงใส่บักกอกค่ะมีตะไคร้พริกสดแล้วก็บักกอกตั้งน้ำแล้วก็เอาลงไปเลยค่ะ บักกอกมันก็สมดีอยู่เขาก็แกงสมๆเนาะค่ะ ปรุงกันง่ายๆสลัดตองได้เกลือเป็นนัวน้ำปลาแดกค่ะลงไป
นี่ครัวเคลื่อนที่
แค่นี้มันก็จะเป็นแบบนี้ก็ล่ะแซ่บไปเลยค่ะสลัดเป็นนัวเขาเกลือหน่อยนึง
เกลือ
ชูรสค่ะ นี่ หม้อเดือดๆแล้วเขาก็เอาปลาลงเลยได้ปะเนี่ยค่ะ หม้อโคตรดีนี่พี่น้องดูมันปลาคอใหญ่เขาสดๆค่ะปะเนี่ย2
ขวดดวงดีเว้ย
ตัวเลย แซ่บนี่
ใส่บกกรอบ
กอกสมสมมะกอกมันสมแซ่บอยู่แล้วล่ะ
ลงไป
ถูกแล้วพี่น้องใส่ผักเลยได้ปะเนี่ยค่ะ ผักกาดซ้อมกับผักอีตูนะค่ะปนกันอยู่ในนี่เลย มันต้องไม่แน่เข้ากันเด้พี่น้อง
อ้าวคน
ดูพี่น้องโอ้อย่าหลงว่าใครเด้อนี่เด้อ มะกอกโคโลเคเลอยู่ปุ่นนะ
ไม่เห็น
ถูกแล้วพี่น้องดูปุ่นนะ
เดี๋ยวคนเฮียงไหนปลาสิเปื่อยไปครับ
เอา เบิ่งเมนูต่อไปค่ะ ปลาแดดเดียวพี่น้อง น้ำนี่ปลา ได้ปลาขาวหลายๆจากหนองเด้เนาะเท่เลยอ้ายตกโตโตนี้โตนี้ พี่น้องดู งาม ปลาแดดเดียว ปลาขาวเพิ่นก็ใส่มองไม่ค่อยได้หลายค่ะช่วงนี้แต่ว่ากับพอมีอยู่เด้อสำหรับพี่น้องท่านใดที่ตั้งเข้ามาก็ได้ค่ะพอมีอยู่เพิ่นก็ไปส่งทุกมื้อเขาก็ได้เฮ็ดทุกมื้ออยู่ค่ะ มื้อละหน่อย
เสียบนี่
หอมนี่พี่น้อง เมนูยุทธงเขากับแซ่บเพื่อเก้าค่ะ
มาครับ ตัว
เรียกว่าเพื่อหลายคนเนาะค่ะ ไป
เรียบร้อยอีกกับชุดหนึ่ง
แกงปลาทอดปลาแดดเดียวละขาดบ่ได้ค่ะบัดนี้อีกเมนูหนึ่งอีกเด้อค่ะ ตำบักทั่วพี่น้อง แซ่บๆเข้ากันให้ดีเนี่ยกับแกงปลากับอัน เหี่ยงก็ ทอดปลาแห้งนะ นัวๆบัดนี้ค่ะ ปลาแดกตำเขาอีกคุณนะ
ซีมครับ
น้องมาบัดนี้ไปแต่งปลาเข่ากันแล้วค่ะ
นี่พี่น้องได้กินครับ
มาพี่น้องได้แกงปลาตำบักทั่วค่ะทอดปลาแดดเดียวปลาแดกตำทอดไข่เจียวเนาะค่ะมาเด้อบัดนี้ค่ะผักสดๆปุ่นเป็นถุง มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำกันค่ะสวัสดีค่ะแล้วค่อยสิไปลุยกับสาวหมวยเนี่ย พร้อมแล้วไปสาว
พร้อมแล้ว อยากจับปลามันโดนแล้วเด้ เด้นั่นเนาะเอาไม่ปั่น ไฟเป็น
ลืมวิสาอยู่นี่น่ะ
เดี๋ยวมึงรู้เห็นป่าของเรา
ช่วงนี้คนสาวหมวยเก็บได้เห็ดไร
ครับ
ปลาแดกตำ แห้งโดนแห้งแซ่บ แต่ว่าจะโดนหลายมือได้หรอ บูดเดี๋ยว
ไม่ได้ตู้เย็น
ขายเรื่องเมื่อคืนเป็นยังบุญอากาศหนาวหนาว เอาไปนอนเต็นท์พอดีพอดี
ผมดีปะ มาครับ
มีคนโกนมาสาวทักออกไปแล้ว
ครอบครัวเธอนะ ครอบครัวเธอใครโกนบุ
ฮันน่ามีคนโกนปะ
มี
<laughs> สงสัยจะเป็นสัน แซ่บค่ะพี่น้อง อยู่นี่มีคนปลาป่ะเนี่ย เห็นไหม เราอยู่ป่า แล้วต้องหาเขามาหนึ่งเองสะดอก
แม่น
น่ะ มันเอาเพิ่นบ่มาต้องว่าเขาเนี่ยสิกินอหย่าง
ที่ชมหัวเขา น้องเห็นจมที่มือเอากันมา
นายยังไม่ได้จับไฟ
ไม่จับป่า
เอาติดมือ
แซ่บปลาเดือดพี่น้อง
พันเนียงเอากันมา
โอ้พันอีกแล้วไปมือนะ ต้องแกงใส่บักกอกแล้วค่ะมือเนี่ยเพราะว่าบ้านสมขาม สมนวลๆอ่ะ ผสมหลาย อย่าว่าเด้อถือต้นสมเนี่ยอ๋อ
สองแม่ก็สมจี
<laughs> พันอย่างเดียวเลย
นี่หูก็อยากพันได้มั้ง
แล้วอดไม่ได้ แล้วไม่ยานแบบนั้นเนี่ยแล้วไอ
นั่นแหละ เราอยากมานะ
นี่ก็อยากมาต้มน้ำไปแดกเยอะแล้วไป
เห็นแพ็คก็ดิ
กำลังกรอบอ่ะ
ลองก็
แล้วอยากลงมาเล่นน้อง ถึงคิ้วต้มน้ำไปแดกวะเดี๋ยว
ลูกเธอก็อยากมา ลูกเธอยังไม่อยากไปโรงเรียน
ยามส่วนละมุนเนาะค่ะสุภาษิตเป็นว่าขัวเสียงวยอะไรเงี้ยก็
หัวเสีย
หวยเสียเมียออกลูก อ๋อแซ่บนี่ค่ะ
ไปแดกแล้วแซ่บ
มีตาเนี่ยได้เพราะว่าไ่เห็นอุ้งพี่น้องแต่เป็น
อย่างเอา
ปลาแดดเดียวตัวน้อยๆกรอบๆแซ่บ เว้าก็เว้าได้มักทอดเด้อเพราะมักปิ้ง อันตัวน้อยนะ
กินได้เบิดเนี่ย
น่าหลงสดกับเรื่อง
ไม่ยก
เอามาเช้านี่ก็ไปไล่นกเต็มอยู่
หางมันเป็นหัวตะวัน
อยู่หนองเขาน่ะ
อยู่เก่า
บ้า หลงแล้วบ้า
เต็มพอยังมาเช้า
เขาเป็นบ้านหลายๆเกิดดีอยู่จังเนาะ เรื่องคณะสูงหน่อยว่าหรือยังนึง ยกเว้นสิขาดต้องหาระดูด้วย
ขาดตรงนี้
เฮ็ดหลาหมู่หลายกะเขาก็ขายได้ถึงนี่เป็นเนาะ ย้ำเขาลง
โอ้ยหามอีก นี่มากับพี่น้องจับ
ซุ้มโน้นนั่นจนงามแล้วนะบ่แม่นกลมแล้วบ่บุญของลำเมียนน่ะ
ทั้งเรื่องเนาะ
เพียลง ไม่มีแล้วเพียลงครับ
ลงตรงนี้อันนี้
แต่ลงเพราะมันงาม เขาเป็นพี่เขาก็ยังอยากเนาะ
น้ำดีของเรา
คือว่าเขาเป็นพี่นะเขาก็อยาก งามอึ้งตึงอยู่
ใบกันโกงของลง
แซ่บ ยิ้มบ่เป็น
น้ำมาไก่เนาะหงก็มีเนาะ
โอ้ยยุงทั้งหลายมันคือเนี่ย ยุง
ยุงมาหลาย
แซ่บเลย
พันดีเว้ยสาว
ข้างหลังวะใบมี
เอาละ
นั่นเขียนเห็นไหม
แซ่บปลาแห้ง นัวเลย
เยอะไม่ใช่ก่อนเนี่ย
ไปทุกคน
แซ่บอยู่เนาะ ไปบ่มีกับบ่ฝาหลายเด้อ
มันมีถึงกับมา
ปีนี้ยังดก ต้นเดียว
อ๋อเอานี่ไปลองเมื่อ
อ่ะผ่านได้ไหม
เยี่ยมละ จ้าเอา เรายังไม่หมดไป
ไม่เปิดที่
ยังปิดไว้
หิวคอยมานำต่อพี่น้อง ได้ผักสดกับปลาแดกนี่กับพอแห้งแล้วเนาะหรือว่าบ้าง แซ่บละ
มีเครื่องไปเลย เต็มแล้วเนาะ
คือเป็นมาอีหลีเนาะ กินข้าวป้ากินกับยังกับแซ่บแล้วมันอีหลี
จำไปอย่าง บักยังมัน
ทำไมไปหาน้องใหม่บ่ได้พกหยังเลยเขาก็ไปแดกเนาะ แดกเนาะ
อีหลี
พี่บอกยามหอดพี่บ่นี่
มันบ่ได้มีหยังกินเลย
โอเค
มีหยัง
ยามหอดพี่บ่นี่
อ๋อพี่
แบกขึ้นเนื้อแบบนี้
ขนาดว่า สาวเติมเนี่ยบ่โบหลานหลายเด้ คำตามมวยเนี่ย เกิดในยุค32น่ะ2532แต่ด้วยฐานะของเหมือนเขาเนี่ย
ใจมักมันสิเนาะ
เนี่ยเขากับมากพร้อม สาวมวยแห่งยุนะตลอด เขาไปอยู่บ้านบางปอเลยมาหกปะ เนาะ ย่างเอาบ่เนี่ยแม่นบ่มวย
ยังเอา มีจักรยานเนาะ
จากน้ำของบ้านสวนเนี่ย ไปโรงเรียนน่ะแล้วย่างเอา
มึงเจอกับน้องบ้านเนี่ย พ่อไปส่งใช่ไหม
ย้ำจะไปดูย้ำจะไปกิจกรรมนี่ยังดอน
พ่อไปส่งอยู่บางเทื่อ
อิ่มแล้วเด้อค่ะไปเนี่ยพี่น้อง จากนั้นอีบ่ไปเห็นหงค่ะ
14
บ้า หากันอิ่มละ แต่ว่าสาวหมวยเจ้าจะเพิ่งอิ่มเอากินเป็นหมู่แล้วเนี่ย เรายังบ่อิ่มเราบ่ได้กินเร็วคือสาวเสริมเด้บางสาวเสริมสิกินตำบักทั่วกัน เราหมายรู้เก่งแต่ฮะ
พันดีไปกินผักดีเลย
เดี๋ยวน้าผักบุ้งผักหอมป้อมกับงามจะเหลือเอาละมากิน
ผักกระท้องกันเดียว
ท่านก่อนบ่ขายหมดก้อน
เอาของโป้งทันปะ
ไม่เคยได้กิน
สิไปใส่แปลงมาอยู่ที่หมวย
อืม
ย้อนออกวะ
อยู่ในกระถางแล้วมันไปบ่ได้หลายนะ
ไม่มีตู้นะเอา
เห็นบ่ใบบ้านแม่ตู้น่ะ
น้ำมัน
ไปขอแล้วรวด
มันแพ้ดีปะนี่
ไม่อยากให้เอาไปกิน
คือบอกให้เทือนแล้วมั้ง
ปลาแซ่บเด้อน้าหมวยเนาะ ปลาบักกุย น้องธรรมศาสตร์ต้องเสียแซ่บแน่นอน นี่
วันพ่อหมอกค่ะ
อ้วนพร้อม ไม่ได้เลาะเบิ้งน้ำไห้นะเป็นมันออกมาเป็นแบบ ปากเก่งเลยเด้อว่า เนี่ยซ้ำไหนมันไปได้สบายเนี่ยนะว่าเป็นอย่าง นี่งาม เขาก็กดว่าอยู่ว่ามันบ่ออกมันก็ออกคือเก่า ขนาด เพื่อให้รู้ว่าเจ้าของจะตายสมมติน่ะ มันขึ้นกองเฟืองมันไป ไอ้นี่ยังถือมาจ่ายน้ำเต็มเนาะ หอดใส่ระบุญ พูดให้นะ
เห็นไหมตรงกลางเราทำ
ผู้เป็นเสียนผู้เป็นอีหยังอีหลีมันบ่พี่น้อง อิ่มคักแล้วไปมันหามันเหมิดบ่น่ะเหลือปั้นนึง
เดี๋ยว
หามันเหมิดกินข้าวบ่เหมิดมันสิบาป บัดนี้นี่นะคะผู้เป็นเซียนเป็นหยังลีเป็นกากด่างดีๆเป็นมีอุปกรณ์เครื่องมือดีๆ เขาจะไปซื้อมาไว้อยู่ดอกละด่างพวกด่างเป็นด่างขาวก็ยังดีเนาะด่างไนลอนที่ว่าเฮาเอามาใส่สำหรับขวดนะพี่น้องนั่นล่ะมากักไว้เวลาเฮาไปได้บ่อแบบบางบ่อน่ะ เพิ่นต้องกักไว้เพราะสั่นปลาคอปลาหยังเนี่ยสูบออกมาแล้วคือบ่เห็น เป็นไปได้ว่าเพิ่นหนีก็ได้นะค่ะเพราะว่าเพิ่นเก่ง สำหรับคลิปนี้นะค่ะเช้านี้ก็จะพาพี่น้องดูดเครื่องแล้วก็สิลุยเลยไปเนี่ยค่ะเดี๋ยวสิพาไปท้ายน้องให้เบิ่งน้องนี่สาวเสริมก็เคยสูบมาละปีนี้ปีที่4เนาะ
สี่
ปีที่3หรือปีที่4
ปีแรกกัน
ปีที่4ค่ะพี่น้องเนี่ยดูดมาละ4ปีละเพิ่นให้เซ็นสัญญาไว้ <laughs> จ่ายกันสูบเป็ดจ่ายกันปีต่อปีจ่ายขามไปอีกเนาะค่ะเหมาราคา 1,000 บาทพี่น้องไปเบิ้งบ่อพร้อมกันได้ไปเนี่ยค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ